สวัสดีครับเพื่อนพนักงานทุกท่านวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของบทบาทของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับก็อยากจะบอกว่าทุกท่านคงทราบอยู่แล้วว่าธนาคารเราเนี่ยมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหกกลุ่มนะครับได้แก่กลุ่มผู้ถือหุ้น นะครับลูกค้าพนักงาน คู่ค้าหน่วยงานพันธมิตร ชุมชนและสิ่งแวดล้อม ซึ่งกลุ่มของลูกค้าเนี่ยก็ถือได้ว่ากลุ่ม เป็นกลุ่มที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับที่มีความสำคัญของธนาคาร โดยที่ธนาคารของเราเนี่ยเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาเรามีเป้าหมายนะครับในการที่จะพัฒนาผู้ประกอบการเนี่ยให้มีการเติบโตอย่างยั่งยืนซึ่งการที่เราจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวเนี่ยเราก็ต้องมีการดูแลนะครับติดต่อกับลูกค้าตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ลูกค้ามาสอบถามข้อมูลลูกค้ามา รับ บริการในเรื่องของคำปรึกษาลูกค้ามายื่นขอใช้บริการสินเชื่อนะครับหรือแม้กระทั่งลูกค้ามาสอบถามทางช่องทางที่เป็น call center หรือช่องทางที่เป็นออนไลน์ต่างๆก็ตามนะครับซึ่งจากการให้บริการหรือการติดต่อลูกค้าเนี่ยเราก็จะพบว่า มีการรับฟังเสียงของลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะตินะครับหรือลูกค้าจะชมก็ตามนะครับซึ่งการรับฟังข้อติชมของลูกค้าก็คือการที่เรารับฟังเสียงของลูกค้าก็คือเรารับฟัง voice of customer ของลูกค้าซึ่ง การรับฟังเสียงของลูกค้าเนี่ยถือเป็นข้อมูลนะครับที่มีประโยชน์อย่างมากนะครับในการที่เราจะ ปรับปรุงรูปแบบนะครับวิธีการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเราทำได้ดีอยู่แล้วเราได้รับคำชมก็ทำให้ดียิ่งขึ้นไป ถ้าเราทำงานบริการแล้วลูกค้าให้คำตินะครับอยากให้เราปรับปรุงด้านไหนเราก็นำมาปรับปรุงวิธีการกระบวนการในการทำงานนะครับเพื่อให้สามารถที่จะทำงานนั้นๆได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เป็นไปตามความคาดหวังของลูกค้านะครับซึ่งการดำเนินการทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินการภายใต้หลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีนะครับแล้วก็หลักจริยธรรมจรรยาบรรณด้วยนะครับซึ่งการดำเนินการตามเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้ทางเพื่อนๆพนักงานทุกท่านนะครับได้มีการดำเนินการซึ่งแนวทางในการดำเนินงานเนี่ยเพื่อ ที่จะสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าเนี่ยในเรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องการให้บริการเนี่ยนะครับก็อยากจะให้บริการลูกค้าด้วยความสุภาพนะครับเต็มใจนะครับเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัตินะครับดูแลรับฟังลูกค้านะครับเพื่อที่จะรับทราบประเด็นปัญหาของลูกค้าที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากที่รับฟังแล้วอยากให้มีการวิเคราะห์แล้วก็เสนอแนวทางนะครับในในการดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้านะครับโดยที่ถ้าจะสามารถที่จะให้กำหนดระยะเวลาในการให้คำตอบลูกค้าอย่างชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพื่อจะให้มั่นใจลูกค้าเนี่ยได้มั่นใจว่าธนาคารเนี่ยรับฟังนะครับวิเคราะห์แล้วก็ พร้อมนะครับในการที่จะดูแล ตอบสนองความต้องการของลูกค้าตามปัญหาของลูกค้าที่ได้มีการแจ้งให้ธนาคารนะครับทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นแนวทางที่อยากให้ทางเพื่อนๆพนักงานนะครับช่วยกันดำเนินการ สุดท้ายนี้ต้องบอกว่าการที่เราสามารถที่จะบริหารความคาดหวังลูกค้าการที่เราสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนสำคัญอย่างมากครับที่จะให้ธนาคารเนี่ยสามารถที่จะยกระดับนะครับการบริการแล้วก็เป็นธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ของผู้ประกอบการต่อไปครับ